ครับ สวัสดีครับผม พบกับผมในช่องชวนกิน ชาแนล คือเก่านะครับผม มื้อนี้เฮาก็สิมากินตำบักหุ่งครับผม นี่นะครับผม ตำบักหุ่งครับ น้ำบักหลายเลยครับ ตำบักหุ่งเฮาซื้อมาเนาะครับ สิมากินกับน้องหินคือเก่าครับผม ก็สิมีผักกับ ก็สิมีผักบุ้งเนาะครับ มื้อนี้ก็สิได้ผักบุ้งเป็นผักกับ เอ้า นี่ช้อนเจ้า เจ้าว่าตำบักหุ่งสิแซ่บบ่
บ่ฮู้
เจ้าซิมก่อนข้อยกันนะ เอ้า ข้อยซิมก่อน ครับผม มื้อนี้เฮาก็มาเป็น EP ที่ 3 แล้วเนาะครับ ในการเฮ็ดคลิปนี้ ก็ขอบคุณยอดวิวในการชมน้อยหลายก็ขอบคุณครับผม ที่เป็นกำลังใจในยอดติดตามพร้อมครับ เฮาก็มาเริ่มกินกันเลยเนาะครับ นี่ครับ น้ำมัน จนมาฮอดมื้อนี้ครับ หามุมกล้องบ่ได้ถืกอยู่ครับ จักสิไปมองมุมใด มุมนี้ครับ กินโลดครับนี่ แซ่บบ่ ตำบักหุ่งเนาะครับ มื้อนี้เฮาซื้อตำบักหุ่งมา ผักบุ้งกับครับ คำใหญ่ๆ ครับ คำใหญ่ๆ เฮาซื้อตำหมูยอมานะครับนี่ ตำหมูยอ เห็นบ่พี่น้อง ครับ ผักกับอีหล่า ผักกับ แซ่บๆ คำใหญ่ๆ ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากเข้าเบิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดช่องต่อไปครับ กล้องมันเห็นครับพี่น้อง นี่ครับผักกับ หมดไต ผักกับคำใหญ่ๆเลยครับ ผมขอคำใหญ่ๆกันนะ นี่บ่ถนัดทางขวานี่ซอยคำใหญ่ๆนี่ ซดน้ำนำ เผ็ดอยู่บ่ หืม เจ้าเผ็ดอยู่บ่
เผ็ดอยู่
ว่าน้องเผ็ดแล้วครับบัดนี้ น้องเผ็ดแล้ว สู้อยู่บ่
สู้
เผ็ดเอื้อนพี่น้อง เรียกว่าตำบักหุ่งค่อนข้างเผ็ดนะครับผม กินผักใส่หลายครับ เผ็ดครับ จะสู้
หอยเยอะๆ จ้า
พี่น้อง คำใหญ่ๆ เหมือนกันนะครับเด้อ ครับผม ลุงหินก็คือสิเผ็ดแล้วครับ ผมก็เผ็ดคือกัน เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะครับผม ถือว่าแซ่บครับ แซ่บ ตำบักหุ่งร้านนี้ ถือว่าเป็นเจ้าประจำ เปิดมาโดน แซ่บครับ เราก็ขอลาพี่น้องเลยเนาะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ อย่าลืม สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม
กดตรงนี้
เพื่อได้เจอกันในทุกๆคลิปครับผม คลิปนี้อะขอสวัสดีครับผม